I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ ชาลีออสตินแนะลิเวอร์พูลควรคว้าตัวคอนเนอร์ กาลาเกอร์เข้าสู่ทีมในฐานะตัวแทนของจอร์แดนแฮนเดอร์สันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ชาลีออสตินนะครับอดีตกองหน้าของเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ออกมาแนะนำให้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเร่งคว้าตัวคอนเนอร์ กาลาเกอร์ดาวเตะจากสโมสรเชลซีเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเจ้าตัวมองว่ากองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มีความสามารถที่ดีที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนในตำแหน่งของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่เหลือเวลาค้าแข้งในระดับสูงไม่มากแล้วนะครับ โดยปัจจุบันนะครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับโดยที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาจากซันเดอร์แลนด์ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งในตอนนั้นนะครับถือว่าเป็นราคาที่สูงพอสมควรสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองกลางโดยปัจจุบันแฮนเดอร์สันลงสนามกับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง สี่ร้อยสี่สิบ ในทุกรายการโดยแฮนเดอร์สันยิงไป สามสิบสาม ประตูกับ ห้าสิบเจ็ด แอสซิสต์และเขาคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่เป็นหัวใจสำคัญให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปมานานหลายปีและพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย โดยชาลีออสตินได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการ Talk Sport โดยระบุว่าผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่นั่นเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับคอนเนอร์ กาลาเกอร์เขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่อายุน้อยที่เก่งที่สุดคนหนึ่งบนเกาะอังกฤษและตอนนี้เจ้าตัวก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีลุ้นไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในช่วงปลายปีนี้ กาลาเกอร์เป็นนักเตะที่มีพลังอย่างเหลือล้นเขาไล่ตัดบอลคู่แข่งได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยซึ่งเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลที่ชื่นชอบการเล่นเพรสซิ่งอย่างหนักเป็นทุนเดิมอย่างมากหากใครได้ดูการเล่นของกาลาเกอร์ก็จะรู้เลยนะครับว่าที่ผมพูดไปนั้นมันไม่ได้เกินความจริงแต่อย่างใดแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันใกล้จะ retire แล้วดังนั้นลิเวอร์พูลควรที่จะเร่งคว้าตัวกาลาเกอร์เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยเพราะเขาเหมาะสมที่จะเป็นกองกลางของลิเวอร์พูลยุคใหม่ภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ ฟอร์มร้อนแรงเกร็ดน่าสนใจของลิเวอร์พูลหลังดับบียาร์เรอัล เกร็ดน่าสนใจหงส์ทุบเรือดำน้ำเรียกได้ว่าโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลสดใสในระดับหนึ่งเลยทีเดียวหลังจากในรอบรองชนะเลิศนัดแรกพวกเขาสามารถเอาชนะเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลไปได้ก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ที่แอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาทีนี้หนึ่งในประตูสำคัญของลิเวอร์พูลเมื่อวันพุธที่ผ่านมามันเกิดจากผลงานของซาดิโอมาเน่จนทำให้ในตอนนี้กลายเป็นแข้งจากกาลาทบีบที่ทำประตูในรอบน็อกเอาท์ของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มากที่สุดที่จำนวน สิบสี่ ลูกซึ่งเท่ากับดีเจเย่ด็อกบ้าของเชลซีที่เคยทำเอาไว้ แต่ก็ยังมีเกร็ดและสถิติที่น่าสนใจแบบอื่นๆเช่นกันตามที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนี้ ครั้งแรกของลิเวอร์พูลจนถึงตอนนี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนเอาชนะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วถึงเก้าเกมจากการลงเล่นทั้งหมดสิบเอ็ดนัด แบ่งเป็นการชนะครบทั้งหกเกมในรอบแบ่งกลุ่มตามมาด้วยรอบสิบหกทีมสุดท้ายก่อนรอบรองชนะเลิศและรอบตัดเชือกอย่างละหนึ่งเกมจากเรื่องกล่าวนี้นะฮะเป็นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้มากที่สุดต่อการลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในหนึ่งฤดูกาลในกรณีไม่นับรวมรอบคัดเลือกโดยอันดับที่สองในชั้นนี้ก็คือฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะได้แปดเกมก่อนที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์ขณะที่ซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด แม้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะเกมทั่วยุโรปเก้านัดแต่ตอนนั้นพวกเขาก็ต้องลงเล่นรอบคัดเลือกด้วยนะฮะ ดูโอแอฟริกัน จังหวะที่โมเมดซาลาห์ผ่านบอลให้กับซาดิโอมาเน่ทำประตูที่สองให้กับทีมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั่นถือได้ว่าเป็นการทำแอสซิสต์ครั้งแรกของดาวเตะทีมชาติอียิปต์กับการลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ถ้านับรวมกับการเล่นเกมชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบทุกซีซั่นแล้วแล้วก็มันก็เท่ากับว่านี่เป็นครั้งที่เจ็ดเข้าไปแล้วที่ซาลาห์ผนึกกำลังระหว่างทั้งคู่หมายถึงการที่ซาลาห์หรือมาเน่ผ่านบอลให้อีกคนทำประตูได้ช่วยทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ด้วยเหตุผลนี้ดูโอซาลาห์มาเน่กลายเป็นคู่หูที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูร่วมกันมากที่สุดตลอดกาลในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับที่หนึ่งร่วม หากนับเฉพาะทีมจากเกาะอังกฤษโดยก่อนหน้านี้มีเพียงแค่คู่หูของทีมจากเมืองผู้ดีแค่สองคู่ที่ผนึกกำลังกันทำได้เจ็ดประตูในรายการนี้นั่นก็คือเวนรูนี่และแหลนกิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และคู่ระหว่างซาร่ากับโรเบโตเฟอร์มิโน เจอร์เก้นคล็อปเทียบเท่าเหล่าตำนานนี่นับเป็นครั้งที่สี่เข้าไปแล้วที่เจอร์เก้นคล็อปพาทีมของตัวเองที่กุมบังเหียนมาถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับซึ่งถือได้ว่าณตอนนี้มันก็เท่ากับว่าเขาเก็บชัยชนะเวลาที่ทีมของตัวเองลงเล่นในเกมเหย้าในรอบนี้ได้ครบทุกนัด ผลงานดังกล่าวทำให้เจอร์เก้นคล็อปท้าสถิติการเป็นกุนซือที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะเกมเหย้าในรอบตัดเชือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีที่สุดโดยก่อนหน้านี้มีแค่สองคนเท่านั้นที่มีเปอร์เซ็นต์พาทีมของตัวเองชนะเกมเหย้าในรอบรองชนะเลิศของรายการนี้ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นก็คือมาเชโลลิปปี้และออตมานฮินเฟลโดยทั้งสองคนนั้นเคยทำทีมมาถึงรอบนี้สี่ครั้งเหมือนกัน ช่วงฮอตในบ้านนับตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลก็ได้ลงเล่นในแอนฟิลด์ไปสามนัดจากทุกรายการซึ่งหากนับรวมกันแล้วนั้นมันก็จะพบว่าพวกเขาสามารถทำได้ถึงแปดประตูโดยที่ไม่เสียแม้แต่ลูกเดียวอีกต่างหากประกอบกับเกมลีกที่ชนะแมนเชสเตอร์สี่ศูนย์เกมลีกนัดทุบเอเวอร์ตัน สองศูนย์ และนัดล่าสุดเอาชนะเบียเรียล สองศูนย์ ส่วนหนึ่งก็ทำให้เป็นอย่างนั้นก็เพราะทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีโอกาสยิงรวมกันต่อหน้าแฟนบอลในแอนฟิลด์มากถึงห้าสิบเอ็ดครั้งในเกมในช่วงสามนัดที่ว่าตรงกันข้ามกับเหล่าคู่แข่งที่มีโอกาสส่องแค่สิบสองหนแถมในจำนวนนั้นลิเวอร์พูลยังยิงตรงกรอบได้ถึงสิบสี่ครั้งโดยปล่อยให้ฝ่ายมีช็อตยิงตรงกรอบแค่สองเกมอีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับลิเวอร์พูลยังผ่านบอลรวมแล้วถึง องพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งต่างจากแมนยูและเอเวอร์ตันและบียาร์เรอัลที่ผ่านบอลรวมกันได้เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หนเท่านั้น โดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังมีโอกาสได้จับบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งอีกด้วย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับสามทีมคู่แข่งที่ได้จังหวะแบบนั้นเพียงแค่ ยี่สิบหก ครั้งนะฮะ โอ้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ